สวัสดีครับ ถ้าหากคุณได้รับแจ้งเตือนจาก Center Fan Page หรือชื่อลักษณะเกี่ยวกับเพจ Facebook อาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ เขาจะเตือนเพจของคุณจะถูกจำกัด ซึ่งหมายความว่าบัญชีมีการละเมิดมาตรฐานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณไปคลิกลิงก์ตรงนี้มีปัญหาจะโดนแฮ็กบัญชี โดนล้วงข้อมูลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ ให้คุณรีบเปลี่ยนรหัส เดี๋ยวช่วงท้ายจะแนะนำว่าวิธีการเปลี่ยนรหัส Facebook ทำยังไงนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนทราบดีว่าเปลี่ยนรหัส Facebook กดเข้าตรงไหนนะ ฟันธงเลยว่ามิจฉาชีพแน่นอนครับ เป็นการกล่าวถึงเพจ มาดูกันนะครับว่าแบบนี้เขาทำยังไงนะ ก็แค่พิมพ์แท็กชื่อเพจเฉยๆครับ มันก็ขึ้นแจ้งเตือนแล้วว่ากล่าวถึงเพจ เห็นไหมครับ แท็กชื่อเพจ การแท็กเพจทำยังไง เดี๋ยวผมจะหาคลิปมาให้ดูนะ ส่วนมากคุณจะได้รับแจ้งเตือนจาก Facebook ส่วนตัวครับ ไม่ต้องสนใจใดๆทั้งสิ้นครับ ในกรณีที่เพจมีปัญหาครับ เมื่อคุณคลิกเข้าไปในเพจแล้ว คุณอาจจะเจอข้อความในหน้าเพจเลยทันทีนะครับ ไม่ต้องรอแจ้งเตือนใดๆทั้งสิ้นครับ และไม่มีปัญหาร้ายแรงใด ๆ ครับ ทุกอาการคุณสามารถติดต่อกับทีม support Facebook ได้โดยตรง search คำว่า Facebook Help Center เขาอาจจะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อย แต่ keyword นี้ก็จะนำพาคุณเข้าไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ Facebook ได้หรือรอดูคลิปช่วงท้ายวิธีการติดต่อเจ้าหน้าที่ Facebook นะ ก่อนจากกันไปวิธีการเปลี่ยนรหัสนะ คือในหน้าเฟซส่วนตัวเข้ามาตรงนี้นะครับ3ขีดปุ๊บ ไปที่การตั้งค่า หน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันก็ลองเดาๆทำตามนะครับ ตั้งค่าแล้วไปที่ความปลอดภัยนี่ครับ การรักษาความปลอดภัยเข้าสู่ระบบนะครับ เข้ามาแล้วเลื่อนหาคำว่ารหัสผ่านครับ จากนั้นก็จิ้มเข้าไปแล้วก็ ใส่รหัสผ่านใหม่ ยืนยันรหัสผ่านเก่า 2 ครั้งนะครับ ก็มีอักษรตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่บวกกับตัวเลข นี่คือเทคนิคการตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับสำหรับใครที่เผลอไปกรอกข้อมูลสำหรับคลิปนี้มีจุดประสงค์เพื่อช่วยคุณผู้ชมให้รอดพ้นจากมิจฉาชีพครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ